สวัสดีครับ เอกช่อง Wanna Paint and Play ครับ วันนี้เรามาต่อวิดีโอตัวที่ 3 ของชุดสร้าง character ในกล่อง Core Box นะครับ วันนี้เราจะเป็น Sorceress ครับ โมเดลจะเป็นตัวนี้ ไปกันอย่างเร็วๆเลยนะครับชื่อนะครับ ชนิดเป็น Magic แล้วก็ Strange นะครับ ผม Combat 2 Grit 2 Range 4 Melee 5 นะครับ ตีไม่เก่งนะครับ Health ค่อนข้างน้อยมีอยู่แค่ 10 นะครับ Sanity มี 14 เป็นพวกที่มีจิตใจแข็งแรง ตัวเลขตรงนี้ก็เหมือนเดิม ค่า I 3 นะครับมาดู Ability กันครับ คราวนี้วันนี้เรามี Mana Mana นะครับ Mana เขาเริ่มต้นที่ 4 นะครับ Mana คืออะไรครับ ถ้าภาษา RPG ก็คือ MP ครับ เป็นค่าที่ใช้ไว้ไล่เวทมนต์ ต่อไปเป็น starting gear ของเขานะครับ เขาจะมีชิ้นเดียวครับ คือถุงตัวนี้ครับ ชื่อว่า Roku Demon Bag นะครับ ในถุงนี้เขาจะใส่ Arcane Powder นะครับ ให้ roll D6 นะครับแล้วก็ roll เราได้ 6 นะครับ เท่ากับเรามี Arcane Powder 6 นะครับ เดี๋ยวไว้อธิบายทีว่าใช้ทำอะไรนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 6 ชิ้น มาเรามาเลือกอัปเกรดนะครับ อัปเกรดคนนี้เขาจะมี 4 ใบ ซึ่งไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นมี 3 ใบ แต่จริง ๆ มีแค่ 4 ครับ เพราะมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้ครับ Elemental Blast นะครับ อันนี้เป็นฟรีอัปเกรดนะครับ เป็นการจ่าย 2 mana ในการยิงไอ Elemental Blast ครับยิงเหมือนอาวุธยิงนะครับ ต้องทอยยิงให้ถูกนะครับ ระยะ 8 ยิง 1ช็อตนะครับ ถ้ายิงถูกแล้วให้มาทอย D3 นะครับจำนวนฮิตจะแตกออกเป็น D3 ถ้าได้ Critical นะครับ ก็จะเป็น D3 Critical Hit นะครับ ตัวนี้เป็นของฟรีแล้วก็ติดไว้ แล้วส่วนที่เหลือนะครับจะเป็นที่จะต้องเลือก 1 ใน 3 นะครับใบแรกจะเป็น Blood of the Dragon นะครับ อันนี้เขียนว่าทุกๆ เริ่มต้นของทุก turn นะครับ เราสามารถรักษาตัวเอง D3 wound นะครับ แล้วจะทนต่อพิษถ้าเราเลือกใบนี้ ใบต่อมานะครับ Demon Fire Claw นะครับถ้าเราเลือกใบนี้นะครับ ถ้าเราใช้1 hit นะครับ เราจะบวก Combat ให้ตัวเอง 2 จนจบรอบนั้นนะครับ และทุกๆรอบนะครับที่เราใช้อันนี้นะครับ Combat Hit อันนี้นะครับจะบวก1 Damage แต่ถ้าเราสู้กับศัตรูประพวกจำพวก Demon นะครับ เราจะบวก2 Damage นะครับ ถ้าใช้ใบนี้จะเป็นแม่มดสายเข้าไปตี ต่อมานะครับ Arcane Protection นะครับ ทุกๆรอบนะครับ เราสามารถ reroll fail defense หรือว่า will power นะครับ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าโดนศัตรูโจมตีด้วยอาวุธชนิดเวทมนต์หรือเวทมนต์ใส่เรานะครับ เราสามารถ roll D6 ถ้าได้ 4 บวกเราจะป้องกันได้เราต้องเลือก 1 ใน 3 ใบนี้นะครับ ผมเลือกใบนี้ดีกว่า ผมเลือก Blood of the Dragon ครับ รักษาตัวเอง มาก็จะเป็นจุดที่เด่นที่สุดของตัว Sorceress นะครับ เรื่องของเวทมนต์นะครับ เขาจะมีอยู่ 4 ธาตุนะครับ มีดิน มีน้ำ มีลม แล้วก็มีไฟนะครับ เริ่มต้นเราจะเลือกได้ 2 ไม่ใช่เลือกสิครับ สุ่มได้ 2 เวทนะครับ แต่ก่อนจะเลือกเราจะต้องระบุว่าเราเป็นแม่มดชนิดไหนนะครับ เป็นธาตุดิน น้ำ ลมหรือไฟนะครับ เราต้องเลือกหนึ่งอย่าง เอานี้ละกันผมแต่ละธาตุก็จะไม่เหมือนกัน ธาตุดินก็จะเน้นเป็นสายสร้างอาวุธป้องกันตัวเอง สายน้ำก็จะเป็นพวกเหมือน debuff ครับผลักศัตรูออกไป อันนี้จะเป็นสายกลางๆครับ สาย wind มีฟ้าผ่า มีการผลักศัตรูออกไป สายไฟก็เน้นทำลาย เอาอันนี้ละกันผมเป็นไหนๆเลือก Blood of the Dragon แล้วผมเลือกเป็นสายไฟแล้วกันครับ ผมระบุว่าผมจะโฟกัสที่ไฟ เวลาเราเลือกระบุโฟกัสที่ไฟนะครับ เวลาเราโฟกัสแล้วเนี่ยทุกครั้งที่เราไล่นะครับ ค่าไล่ของเราจะบวก1เดี๋ยวอธิบายตอนว่าไล่ยังไงดีกว่าอ่ะอันนี้ผมจะสุ่มแล้ว จริงๆเราสามารถเลือกใบไหนก็ได้ครับกฎมีอยู่ว่าให้เราจั่วขึ้นมา 2 ใบแล้วเลือก 1 ใบทุกครั้งผมจั่วขึ้นมา 2 ใบก่อนโอเคสองใบที่ผมได้นะครับ จะได้ Fireball นะครับกับ Dragon Fire นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเวทโจมตีทั้งคู่ เอางี้ดีกว่าผมเลือกไว้สักใบแล้วกันสองใบนี้ต่างกันยังไงเดี๋ยวผมเลือกแล้วผมค่อยอธิบายให้ฟังแล้วกันครับ เพราะจริงๆทุกเวทนะครับมันจะมีอยู่ 6 ใบซึ่งมันก็จะต่างทั้งค่าร่ายต่างทั้งวิธีใช้ 2 ใบนี้ผมขอเลือกเวทที่ร่ายยากหน่อยแล้วกัน ผมเลือก Fireball ครับ ใบนี้แล้วผมเอาขึ้นใบนี้ใส่กองนะครับ ผมเลือกใบนี้ไว้ผมวางไว้ก่อน สายผมจะเลือกโฟกัสที่สายไฟ แต่ผมสามารถเลือกเวทสายอื่นอีกเวทที่เป็นเวทเริ่มต้นของผมก็ได้ ผมจะเลือกสายดินแล้วกันครับหยิบขึ้นมาก่อน แล้วก็สับสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็เลือก2ใบครับ2ใบนี้นะครับ ผมได้ Earthquake ครับกับ Lotus Blossom นะครับอ่ะเหมือนกันครับผมจะไม่อธิบายอีกใบแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวไป ผมเลือก Lotus Blossom แล้วกัน Earthquake ผมไม่ใช้ ซึ่งภายหลังนะครับ ถ้าเราเก่งขึ้นนะครับ เราก็จะมีโอกาสสุ่มเวทมากขึ้น โอเค เดี๋ยวขอเก็บของนิดนึงครับ ให้มันเรียบร้อยหน่อยนึงระหว่างจัดของผมก็เลือก side bag มาแล้วนะครับ ผมเลือก Bandage ให้เธอนะครับ ไปต่อกันอย่างนี้ละกัน ผมขออธิบายเรื่องวิธีการร่ายเวท Elemental อันนี้บอกไปแล้วใช่ไหมครับ เราจ่าย2 mana เราก็จะใช้ได้เลย แล้วก็ต้องยิงนะครับ แต่เวทอื่นมันจะไม่เหมือนกัน เวทที่เราเอามาทีหลังครับ Fireball กับ Lotus Blossom เอาที่ Fireball ขึ้นมาก่อนแล้วกันอธิบายอย่างนี้ครับ เวทนี้นะครับ ถ้าจะใช้นะครับ เราต้องจ่าย2 mana นะครับ Mana cost 2นะครับ เห็นวงกลมแล้วก็มี 9 บวกไหมครับตรงนี้ครับ เป็นอย่างนี้ครับ เราจะต้อง ไล่ให้ได้ 9 บวกด้วยการใช้ลูกเต๋า 2 ลูกนะครับ ทอยให้ได้เท่ากับหรือมากกว่า มันก็จะไล่ติดนะครับ พอไล่ติดแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็น range attack นะครับ ระยะยิงจะเป็น 8 ช่องนะครับ ให้เลือก1ช่องที่เราเห็นแล้วก็อยู่ในระยะนะครับ แล้วถ้าเราทอยฮิตนะครับ มันจะ ฮิตตรงจุดนั้น แต่ถ้ามัน miss นะครับ มันก็ยังไปอยู่นะครับ แต่มันจะกระเด้ง 3 ครั้งนะครับ เป็น D3 bouncing นะครับ เหมือนลูกระเบิดนะครับ เป็นโมเดลที่ อยู่ใต้ช่องที่มันเด้งไปครั้งสุดท้ายครับ เหมือนระเบิดเมื่อวานนี้ครับ จะโดน D6 wound นะครับ ไม่สามารถป้องกันได้นะครับ และโมเดลรอบๆช่องนั้นจะโดน D3 wound นะครับ ก็ไม่สามารถใช้ Defense ป้องกันได้นะครับ แล้วถ้ามีพวกศพนะครับ ศพที่อยู่ใต้ไอเวทนี้นะครับ จะถือว่าโดนทำลายเป็นทันทีนะครับ นี่เป็นเวท Fireball นะครับ วิธีไล่ก็ทำอย่างนี้ครับ จ่าย 2 mana นะครับ หยิบลูกเต๋าขึ้นมา 2 ลูก ทอยรวมกันให้ได้เท่ากับหรือมากกว่า 9 ถ้าอย่างนี้ก็คือไล่ไม่ติดนะครับ ต้องทอยให้ได้ประมาณอย่างนี้ครับ คือจะติด โอเค ก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ 9 บวก โอเค นี่เป็นเวท อันนี้ต่อมานะครับ เวทที่ 2 ที่ผมเลือกก็คือ Lotus Blossom นะครับ เวทนี้ จ่าย 1 mana เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ได้ต้องให้ได้ 8 บวก แต่ใบนี้จะมีสัญลักษณ์แปลกๆ นิดนึงครับ สัญลักษณ์นี้ก็คือเป็นเวทมนต์อันตรายนะครับ ถ้าเราใช้เวทนี้นะครับ เราจะโดน 1 corruption hit นะครับ หมายความว่ายังไงครับ เกมนี้นะครับ ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เราทำอะไรแผลงๆหรือไม่ดีหรือแปลกๆ หรือใช้อะไรที่เสี่ยงๆ ถ้าเราถือ Dark Stone มากไป หรืออะไรมากไป ร่างกายของเราครับจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง มีการ mutate เราสามารถรับ corruption hit ได้ทั้งหมด 5 ครั้ง ถ้ามากกว่า 5 ครั้ง ร่างกายเราจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเราอาจจะมีแขนที่ 3 งอกขึ้นมา มีหางหรือมีขาที่ 4 หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ อันนั้นไว้ที่หลังแล้วกัน ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเดี๋ยวเอาให้ดู เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเกิดโดน corruption hit เราจะสามารถใช้เนี่ยครับ will power save ได้ ถ้า save ผ่านเราก็จะไม่โดน corruption แต่ถ้า save ไม่ผ่านเราต้องวาง1 corrupt token ลงไปที่บนตัวเรา ถ้าเรามี5 token เมื่อไหร่เราเริ่ม mutation อันนั้นไว้ว่ากันทีหลัง เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าหลังจากเราไล่ติดแล้วเหมือนกันครับ 2 ลูกครับ ทอยให้ได้ 8 จ่าย 2 mana ก่อน2 mana ให้ได้ 8คนก็อาจจะบ่นว่ามันยากไปไหมถ้าเราต้องการให้มันติดจริงๆอ๋อขอโทษครับ ใบนี้แค่ mana เดียว ถ้าเราจ่าย 2 mana กับใบนี้ก็ได้ กฎมีอยู่ว่าถ้าเราอยากจะให้โอกาสตัวเรามากขึ้น เราสามารถ boost mana ใส่เข้าไปครับ จ่าย1 mana ก่อนสำหรับการร่าย จ่าย mana ที่ 2 เพื่อ boost ลูกเต๋า เริ่มร่ายจะร่ายที่ 2 ลูก แต่พอ boost ลูกเต๋าเข้าไปปุ๊บ จ่ายเพิ่ม1 mana เราจะได้ลูกนี้อีกลูกหนึ่งรู้สึกไม่ชัวร์ครับ ขอจ่ายอีก1 mana เราสามารถจ่ายไปได้มากสุดถึงกี่ mana ก็จ่ายไปนะครับ เราก็ได้จำนวนลูกเต๋าเพิ่มขึ้นอย่างนี้เราก็มาทอยนะครับ 4 ลูกนะครับ เขาบอกว่า ทอย 4 ลูก แต่ให้เลือกแค่ 2 ลูกที่แต้มสูงสุดอย่างนี้เราได้ 12 นะครับ ก็มากกว่า 8 เวทนี้ก็ไล่ติด เอฟเฟกของเวทนี้นะครับ ให้เราเลือกฮีโร่หนึ่งคนหรือไม่หรือตัวเราก็ได้นะครับ ทันทีให้ heal D3 wound หรือ D3 Sanity นะครับ เกมนี้เวลาเรา heal ให้ใครได้นะครับ เราจะได้ค่าประสบการณ์ทุกๆ wound ที่เรา heal ได้เราจะได้5 experience นะครับ ก็เป็นเรื่องของเวทนี้ไป แล้วก็เป็นคร่าวๆของการร่ายเวทนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็จบละสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูว่าเวลาเขาร่ายจริงมันจะเป็นยังไงนะครับในสนามละกัน ขอเวลาเซตแป๊บหนึ่งครับ ไม่ได้ครับ ลืมเหลืออีกใบครับ ขอโทษด้วย personal item นะครับเราก็ เหมือนเดิมครับ สับขึ้นมาแล้วก็เลือกมา1ใบครับ มาดูกันว่าได้อะไรครับ โอเค เราได้นี่นะครับVon Rippin นะครับ บวก 1 initiative นะครับ แล้วก็ทุกๆat the end of each adventure ตอนจบการผจญภัยนะครับ ให้เราเอา 1 corruption point ออก เอาไปได้ใบนี้นะครับ แล้วก็วางลงไปก็เปลี่ยนค่า i ครับ i กลายเป็น 4 โอเคเดี๋ยวขอเวลานิดนึงครับคราวนี้จัดจริงๆละโอเคครับ จัดเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็จะข้ามขั้นมาเลยนะครับ ไม่เริ่มเดินแต่แรกนะครับ ผมจะสมมุติให้ว่าเธอได้ grid มาอันหนึ่งละกัน เธอได้มา1 grid ละ หลังจากการเดินมานะครับเธอมี maximum 2 grid ศัตรูที่เราจะสู้ด้วยวันนี้จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อะไรนะ ผีซามูไรครับDishonor Samurai ครับ ตัวนี้เป็นผีกะโหลกครับ มีอยู่2แบบ โอเค มาเริ่มกันอย่างนี้เลยแล้วกันครับ ต้นนะครับ ตอนนี้จะเป็นตาของ Sorceress นะครับ เพราะว่า Dishonor Samurai นะครับ จะมีค่า I ที่แค่ 2 ครับ เขาจะเดินได้ช้า เริ่มต้นเหมือนเดิมครับ เธอมาทอยดูก่อนว่าเธอได้อะไรนะครับ ทอยได้ 6 นะครับ เธอจะเดินได้ 6 ช่อง เดี๋ยวผมกะจะยิงเวทนะครับ เวทของเขาจะมี 8 ช่องนะครับ ผมลองนับดูก่อน 1 2 3 4 5 6โอเคงั้นถอยหลังสักหน่อยแล้วกัน 1 2 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 ถึงทั้งคู่นะครับ ผมมีอยู่ 4 mana ผมขอใช้ 2 mana ครับในการไล่ Elemental Blast นะครับ ก็ถึงนะครับ ให้ผมทอยเหมือนยิงนะครับ ยิงของเขาคือ 4 บวก ทอยดูว่ายิงถูกไหมครับ 1 ก็คือไม่ถูก ผมขอใช้ grit นะครับ grit สามารถ reroll ได้ผมเอาลูกนี้ออกแล้วทอยใหม่นะครับ เปลี่ยนลูกสักหน่อยทอยได้ 5 นะครับ คือผมยิงถูก ยิงถูกก็ผมบอกเอาใส่ตัวนี้ละกัน ยิงถูก พอยิงถูกปุ๊บ ก่อนจะฮิตที่เขาจะแตกออกเป็น D3 ลูกนะครับ ทอยได้ 6 นะครับ ก็คือ 3 ลูก เท่ากับเวทนี้จะแตกออกเป็น 3 ลูกด้วยกัน ถึงทั้งคู่แล้วกันผมแบ่งอย่างนี้ มาที่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เกราะเขาจะหนาหน่อยครับ แต่ wound เขาจะน้อยนะครับ defense เขาจะมีอยู่ที่ 4 แต่ wound เขาจะมีแค่ 2 นะครับ ถ้าเราฆ่าเขาได้สำเร็จเราจะได้ 30 EXP เริ่มต้นที่ผม assign ให้ 2 ลูกก่อนละกัน เมื่อเขา 4 นะครับ ก็คือทอยได้เท่าไหร่ก็ต้องลบไป 4 3 ก็คือไม่เข้านะครับ 6 ก็คือเข้านะครับ 6 ลบ 4 เหลือ 2 เขามี 2 wound พอดีครับ ตัวนี้เขาก็จะตายนะครับ เราก็จะออกไป พอเอาออกไปแล้วนะครับ เราให้วางอันนี้เข้าไปแทนนะครับ ตัวนี้คือ corpse token นะครับ พอเขาตายปุ๊บเขาจะกลายเป็นกองซากศพตกอยู่ตรงนี้ อันนี้เราเสร็จตัวนี้แล้วเรามาทอยตัวนี้ต่อครับ ทอยนะครับ ได้ 1ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้ไม่เข้านะครับ ก็เป็นอันจบรอบ Sorceress ต่อมาเป็นรอบของ Dishonor นะครับ Dishonor มี move อยู่ 2 เขาก็เดิน 1 2 นะครับ แล้วก็จบรอบ กฎของ Dishonor นะครับ หลังจาก Rise from the Grave นะครับ ตอนจบรอบให้เราทอยนะครับ ให้อันนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่ อันนี้ครับ นี่ Rising up นะครับ ให้เราทอยนะครับ ถ้าได้ 5 6 นะครับ ให้เอา enemy model เอาตัวนั้นนะครับ มาวางใหม่ ถ้าได้ 1 ให้เอาออกไปนะครับเราก็มาทอยกัน โอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเราทอยครับ ได้ 4 ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังกองเป็นซากศพต่อไป อันนี้กลับมารอบใหม่ครับ ตา Sorceress นะครับ ทอยเดินครับ ได้ 3 นะครับ อ่ะ คราวนี้ พอทุกต้น turn นะครับ mana เขาจะกลับมาที่ 4 ใหม่นะครับ คราวนี้นี่เขาก็จะเริ่มแล้วครับ เริ่มยิงด้วยเวทของเขา ที่จะใช้คราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน คราวนี้ผมว่าผมจะใช้ Fireball นะครับ นับดูว่ามันค่าร่ายนะครับ 9 บวก 8 ช่อง ดูว่าถึงไหม 1 2 3 4 5 6 7 8ถ้าถึงนะครับผม อันนี้นะครับให้เลือกช่องนะครับ คราวนี้ผมจะเลือกอย่างนี้ครับ ผมจะเลือกช่องนี้ ผมจะยิงเวทใส่ตรงนี้ผมเอาลูกเต๋า mark ไว้แล้วกัน ยิงใส่ตรงนี้ สิ่งที่ผมต้องการคือ 9 บวกนะครับ ผมต้องจ่ายก่อน 2 mana นะครับ ผมก็จะได้ลูกเต๋าที่ 2 ลูกก่อนในการทอยให้ได้ 9 บวก แต่คราวนี้ผมอยากยิงเวทนี้ติดมาก ผมเลยตัดสินใจครับใช้ทั้งหมดเลยครับ 4 อัน ผมก็จะได้เพิ่มอีก 2 ลูกเต๋านะครับ 2d6 เพิ่มเข้ามาอย่างนี้ ผมก็จะทั้ง 4 ลูกทอยนะครับ ให้ 2 ลูกรวมกันได้ 9 บวก เลือกลูกที่ดีที่สุดนะครับ ผมได้ 11 นะครับสองลูกที่ไม่ใช้ออก พอถูกปุ๊บ มันก็เป็นนับเป็น range attack นะครับ ก็จะเกิดไฟขึ้นตรงนี้พึบขึ้นมานะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก่อนติดแล้วนะครับ ผมลืมครับ ผมต้อง roll to hit ก่อน ของเขาก็คือ 4 บวกครับว่า hit ไหม hit นะครับ โอเค งั้นก็ตามเดิมครับ ไฟก็จะเกิดมาพึบตรงนี้ ตรงจุดนี้จะโดน D6 แต่เนื่องจากไม่มีใครแล้วมีรอบๆ ตรงนี้ครับ ทุกช่องก็จะโดน D3 wound นะครับ มาตัวนี้ละกัน D3 wound อันนี้ได้2 wound นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เขาตายพอดี เพราะ ignore defense นะครับ เขาจะกลายเป็นศพ แล้วกฎมีอยู่ว่านะครับ any corpse token นะครับ ที่อยู่ใต้รอบๆตรงนี้ครับ ก็จะหายไปเลย กองซากศพนี้ก็จะหายไปเลยครับ ก็กลับมาตา Dishonor Samurai นะครับ Dishonor Samurai ตัวนี้ครับ เรามาทอยกันว่าได้อะไร ได้ 1เขาก็จะจากไป ได้ 5 ได้ 6เขาก็จะลุกขึ้นมาอีกครั้ง ได้ 2 ก็ไม่เป็นไรครับ ก็จบไป ก็เป็นวิธีเล่นคร่าวๆนะครับ ของตัวนี้อ้อผมลืมไป ก่อนจะจบนิดนึง เมื่อกี้มันยังไม่มีโอกาสได้ใช้นะครับ Riku Demon Bag นะครับเขาจะมีไอเทมตัวนี้เรามีมา 6 ชิ้น ชื่อว่า Arcane Powder อย่างเมื่อกี้ครับผมทอยได้ค่อนข้างสูง แต่ถ้าเกิดผมทอยได้ต่ำกว่าแต้มที่ผมต้องการได้ไม่ถึง 9 ผมสามารถจ่าย Arcane Powder เพื่อ boost แต้มนะครับ ทุกๆ 1 อันนะครับจะบวกแต้มให้ 1 สมมติผมขาดสัก 1 หรือ2อะไรเงี้ยครับผมจ่าย 2 อันผมก็จะ boost ถึงแต้มที่ผมต้องการ ผมก็จะไล่เวทติดยังไงวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ